เดี๋ยวท่านยัง ก็สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านเลยครับผม วันนี้ก็พบเราเช่นเคยนะครับ ผมทางพลาย แสงจันทร์ Channel นะครับ ผม พลาย แสงจันทร์ Channel นะครับ นี่มาดูน้องครับ ผมหิวยางแรงครับตื่นขึ้นมาเนาะท้องท้องว่างครับผมพูดง่ายๆท้องว่างครับ ผม นี่ครับเป็นบัวหิมะเนาะที่คุณแม่เจี๊ยบนะครับ ท่านก็ได้อนุเคราะห์ครับส่งมาให้น้องนะครับ ผมเนาะก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่เจี๊ยบเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ผม เนาะเอาของสูงให้น้องแสงจันทร์อีกแล้วครับ ผมวันนี้ <laughs> สิ่งที่พ่อควานหายากครับผม <laughs> ชอบมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผม
เอาเอาเอา เอา นั่นจะตบยังไง จำตะวันนี่ เอา ชุ่มๆเลยว่า เสียงเอาเอา เอา
ดึงมือเข้าเลยครับ
มันหลุดแล้วนู่น
เอาเอาเร็วๆแม่เร็วๆเร็วๆ เร็วๆ โอ้ยไม่ไหวแล้วเร็วๆดูสิครับดูสิครับดูน้องทำสิครับ แม่เอ้ยเร็วๆหน่อยไม่ไหวแล้ว ดูสิครับ เอาเอาไม่เป็นสุขแล้วครับผมหิวหิวมากๆเลยครับน้องวิ่งหาแล้วครับ โอ้ยไปทางไหนเนาะคุณแม่ไปทางไหนเนาะ เร็วๆคุณแม่เร็วๆดูสิครับสมมติ <laughs> เอา เอาดูสิครับคุณแม่จ๋านี่แหละครับเนาะเล่นของสูงเลยน้องแสงจันทร์ของเราครับผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย อารมณ์ค้างครับอารมณ์ค้างครับผมคุณแม่ยังปอกเปลือกเนาะ อารมณ์ค้างเลยครับ อืม อืมดูดูผ่านลูกไก่ไปแล้วครับผมเนาะผ่านลูกไก่ไปเลยคุณแม่จ๋า โอ้ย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  โอ้ยเจ้าชายแสงเอ้ยดูสิครับเหลือเกินครับผมเหลือเกินครับผม โอ้ยหิวหิวมากหิวมากแม่เอ้ยเร็วๆหน่อยแม่ดูสิครับคุกเข่าดูสิครับคุณแม่จ๋าดูดูน้องสิครับ โอ้ยคุณแม่เร็วๆหน่อย
แม่บอกก่อน
ทนไม่ได้นะครับน้องไก่ผ่านนะครับผ่านนะครับ เนี่ยครับก็ดูดีๆนะครับ ดูดีตัวนี้ครับดูดีๆครับตัวนี้ดูดีๆครับผม <laughs> โอ้ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว ดูสิครับเข้ามาไม่ได้แล้วผ่านเลยครับผมอารมณ์เสียเนาะ โอ้ยอารมณ์เสีย ดูน้องแสงจันทร์ของเราครับผมเนี่ยครับเด็กซื่อเด็กสนของเราครับผม นี่พ่อควานก็ยังไม่ได้เก็บขยะเลยคุณแม่อยากจะภาพเนาะให้แม่ๆได้ดูครับผมเนาะเช้าเช้านี้เป็นยังไงครับผม คือท้องว่างครับช่วงนี้ท้องว่างครับเนาะเพราะพ่อควานยังไม่ได้ เอาหญ้าเอาอะไรให้คุณแม่เลยครับผม สงสัยน้องจะยังไม่ได้ทานอะไรครับผม แม่ควานก็เลยเอาบัวหิมะมาให้ทานครับตอนเช้าๆครับผม เห็นตอนแรกๆก็วิ่งใส่เลยครับคุณแม่จ๋า พอตอนเช้าพ่อควานจะเอากล้วยเอาไอ้ อ้อยเนาะให้น้องทานครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะ ขึ้นมาสูงๆ
วันนี้กินของสูงครับผมเนาะ กินของสูงเลยวันนี้
ทำดูทำดูทำ
อืม อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ให้เคี้ยวหมดก่อนสิ ดูสิครับตาแป๋วๆเลยครับคุณแม่จ๋า ฟินครับฟินเนาะ โอ้ยฟินใหญ่เลยนะครับผมชอบครับผมชอบมากๆเลย อือหือ
เสียงเคียวทะลุจอเลยนะเสียงเคียว
เสียงดังครับเสียงดังฟังชัดครับผม เช้านี้ต้องได้ทานครับคุณแม่จ๋าเนาะ เพราะว่ากลางคืนน้องก็ สงสัยจะย่อยหมดครับทานอะไรลงไปสงสัยจะย่อยหมดเนาะ เด็กเนาะเด็กต้องให้เช้าๆเราต้องแบบให้เขาอยู่ท้องครับผมเขาถึงจะได้เล่นแบบสบายๆครับผมเนาะ เขาจะได้ร่าเริงคุณแม่จ๋า ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับผมสำหรับ บัวหิมะนะครับของคุณแม่เจี๊ยบนะครับหรือคุณป้าเจี๊ยบของเรานะครับผม แม่พระชาวช้างนะครับผม ท่านได้ มอบนะครับเนาะมาส่งมาให้น้องแสงจันทร์ของเราครับ วันก่อนท่านก็มาเนาะท่าน จุดก่อนท่านก็ได้นำลูกพลับครับ เนาะเกิดของสูงเหมือนกันครับผมเนาะลูกพลับนี่ น้องแสงจันทร์ก็ชอบใหญ่เลยครับลูกพลับครับผม ชอบของสูงจริงๆครับน้องแสงจันทร์ของเรา ขอบคุณอีกครั้งนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับคุณแม่จ๋า พอแล้วไม่ต้องให้กินดิดูดิจะทำยังไงเออ อิ่มยัง ดูอาการของน้องครับอิ่มไม่อิ่มก็ดูนะครับผม อิ่มแล้วเหรอลูกหืม อิ่มแล้วเหรอครับ อิ่มยังเนาะ อิ่มยังเนาะเอาแล้วครับเริ่มแล้วครับคุณแม่จ๋า เริ่มแล้วครับ <laughs> เริ่มหาแล้ว เคี้ยวจับจับจับเลยครับผม แม่ทำอะไรอยู่ฮะทำไมไม่เอามาให้หนูอีกเนาะนี่เนาะ ดูครับเริ่มแล้วครับเคี้ยวหมดแล้วนะครับเคี้ยวหมดแล้วเริ่มกระวนกระวายแล้วคุณแม่จ๋า <laughs> อาการหิวก็มาอีกแล้วครับยังไม่อิ่มเนาะ ดูสิครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณแม่ไม่ทันใจเลยหิวหนูหมดแล้วนะแม่ หนูหมดแล้วเร็วๆหน่อยคุณแม่เอ๋ย โอ้ยคุณแม่ทำไมทรมานเด็กน้อยแท้นอ เอาให้เลยเอาให้เลย
ใส่กันอืม
เออได้ได้ทานแล้วดูตา เยิ้มเลยครับคุณแม่ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูกชาย อืมเสียง หลับตาปิดเลยครับเคี้ยวไว้มันแล้ว <laughs> อะไรไหมลูก
ฟิน ว่างั้นเถอะ
ต้องใส่ปากคุณแม่จ๋าเพราะว่าถ้าใส่งวงเนาะ เดี๋ยวน้องก็ทำร่วงครับต้องติดดินนี่ครับเนาะเสียดายของ เช้าๆนี่ก็อย่างนี้ครับผมถ้าได้กินแล้วไม่อยากไปไหนครับ อพอควานไม่ควานยังไม่ตื่นนี่พ่อควานก็มองสองมาเนาะก็มายืนชะเง้ออยู่ตรงนี้ครับผม รอครับรอแม่ๆเนาะรอพ่อๆมา เพื่อจะได้ทานนะครับเช้าๆครับผมเนาะ ติดนิสัยคุณแม่จ๋า เหมือนบางคนเนาะได้ตื่นขึ้นมาต้องได้กินกาแฟอย่างเงี้ยครับผมเนาะน้องก็เหมือนกันครับตื่นขึ้นมาต้องต้องได้รองท้องครับผม เด็กน้อยต้องได้รองท้องครับผมเพราะช่วงนี้กินนมก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับเนาะเพราะว่าไม่ไม่อยู่ท้องเหมือนกับกินผลไม้แล้วครับผม ก็จะอาศัยนมเป็นเพื่อบำรุงเนาะเป็นอาหารเสริมครับผม แต่ผลไม้คือน้องมีฟันแล้วครับต้องกินให้อยู่ท้องแต่เช้าครับผมต้องได้กินครับต้องได้กิน กินเยอะครับคุณแม่จ๋ากินเยอะเหมือนกันครับเนาะเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ก็กินเยอะเหมือนกันครับผม บัวหิมะนี่สี่ห้าหัวนี่ คือไม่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 พอครับแต่พอควานก็ให้กินวันละนิดเนาะ <laughs> กินวันละสี่สี่หัวพอห้าหัวพอครับผมดูสิครับดูเลยครับเริ่มเห็นคุณแม่นี่ ลูกออกนี่เริ่มกระวนกระวายแล้วครับ โอ้ยเล่นของสูงเลยครับผมคุณแม่จ๋า เนาะ โอ้คุณแม่ลำไยโปรยเสกทรายเข้าแล้วนี่ครับนี่สงสัยคุณแม่ลำไยจะหิวเหมือนกันครับผม รอก่อนเด้อคุณแม่เด้อให้คุณลูกทานก่อนลูก เนาะคุณแม่รอรอคิวต่อไปเด้อ อืม ก็ยังไม่ได้เก็บขยะเลยคุณแม่จ๋า ต้องขอโทษขออภัยคุณแม่ด้วยนะครับผม เพราะว่าถ้าภาพออกมาเนาะดูแล้วไม่สะอาดหูสะอาดตานะครับคุณแม่จ๋า พ่อควานยังไม่ได้เก็บขยะเลยครับต้องให้น้องทานก่อนเนาะ ไม่งั้นก็จะตื้อพ่อควานครับผม เก็บขยะเสร็จก็ต้องตื้อครับดึงเสื้อดึงผ้าดึงผ่อนนะครับผมก็ไม่สะดวกในการเก็บขยะแล้วครับ <laughs> ต้องให้อิ่มก่อนครับอิ่มน้ำสำราญก่อนครับผมถึงจะได้เชื่องเนาะ <laughs> พอยังลูกหืม หมดยังคุณแม่
ชิ้นหนึ่ง
อ๋อเหลือชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นหนึ่งอ่ะชิ้นหนึ่ง เดี๋ยวคุณพ่อจะทำเก็บขยะแล้วลูก จะเอ๋ โอ้สงสัยจะใครจะอยู่ตุท้องแล้วครับนี่
ห้าหัวแล้วเนาะ
หาหัวเลยเหรอ
ห้าหัวแล้ว
โอ้โห
ห้าหัวแล้ว
อืม เห็นไหม ล้างก่อนล้างก่อน ให้เขาเคี้ยวเสร็จก่อนนะข้างในน่ะ ในปากยังเหลืออยู่เลยโหหิวแล้วเอาละเอา
ได้หมดแล้วนะ
หมดแล้วลูก
หมดแล้ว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  หมดแล้ว
โอ้ โอเคยัง หืมโอเคยังครับ โอ้โอ้โทษโทษ โอเคค่อยชั่วนะครับคุณแม่จ๋า อืมดูอาการแล้วค่อยชั่วเนาะเพราะว่าแม่ควานเดินหนีแล้วน้องก็นิ่งแล้วครับผม ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับคุณแม่เจี๊ยบนะครับผม อ๋อหน้าโน่นนะครับโน่นนี่ครับดูสิครับ <laughs> ท้องท้องอิ่มแล้วก็อย่างเงี้ยครับนี่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับแม่แม่จ๋าพ่อควานก็อัปเดตให้แม่แน่ได้ดูเนาะชมว่าน้องทำไมถึงชอบชอบของสูงอย่างนี้ครับผม เนาะของหายากนะครับผมเนาะชอบมากๆเลย ก็ถ้าชอบคลิปพ่อควานนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคุณแม่จ๋ากดติดตามน้องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อควานต้องอ่าขอลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแม่แม่จ๋า ขอบคุณครับ บ๊ายบายมาลูกมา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 แสงเอ้ยวิ่ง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  เร็ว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 จะเอาอีกไหมจะเอาอีกไหมจ้าเอ จ้าเอ โอเคครับ